ว้าวซ่า ว้าวซี่มาก ๆ นะคะ ดูประหลาดแต่ counter brand เลย เอาจริง ๆ พูดตรงๆตัวย่อ วาย เอส แอล นะคะ It's too much of information แล้ว คือสีเยอะจนแบบขี้เกียจเลือกแล้วนะบางทีอะพอมาลองทาอ้าวอีดอกทำดีใส่แล้วทามาปากฉันจะเป็นสีนี้หรอ ไม่กล้าทา The winner ของคอนเทนต์ลิปแบรนด์ไทยได้แก่
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการรวมไอเทมในหมวดหมู่ต่างๆ วันนี้มารวมในหมวดลิปแบรนด์ไทย เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้แบรนด์ไทยเนาะเรารู้สึกว่าเครื่องสำอางแบรนด์ไทยมันมันจึ้งใจมันถูกจริตคนไทยว่าแบรนด์เมืองนอกก็ใช้นะ แบรนด์เก่าก็ใช้แบรนด์ฝรั่งก็ใช้ แต่ว่าใช้แบบบ่อยที่สุดคือแบรนด์ไทยหาซื้อง่ายด้วยราคาดีด้วย วันนี้ก็เลยมารวมลิปแบรนด์ไทยที่ออกใหม่ๆช่วงนี้ ไม่รู้ว่ามันใหม่มากน้อยแค่ไหนแต่ก็พยายามรวมๆไปหาซื้อใหม่ ๆ มาจัดหมวดหมู่กัน แล้วก็มารีวิวให้ดูกันวันนี้มามากถึง เจ็ดร้อย แท่งเลยทีเดียวเอ้ยไม่ใช่ มากัน เจ็ด แท่ง เจ็ด แท่งก็ถือว่าเยอะแล้วแหละ แต่ก็ตั้งใจทำรีวิวมาให้ทุกคนดูอ่ะเรามาเริ่มกันที่หมวดและเกณฑ์การให้คะแนนก่อนค่ะ เกณฑ์แรกก็คือเรื่องเนื้อและ finish เนื้อดีแค่ไหน ทาง่ายไหมเกลี่ยง่ายไหม finish เป็นยังไงสวยตามที่เคลมหรือเปล่า ความชัดเจนของสีสีเนี่ยชัดอย่างที่บอกหรือเปล่า ดูในแท่งเป็นยังไง ทาออกมาชัดเจนไหมกลบสีปากมิดไหม ความติดทนลิปตัวนี้ทาแล้วมีความติดทนหรือเปล่า หรือว่าเป็นลิปที่แบบทาแป๊บๆแล้วก็จางหายไป ราคาน่าคบน่าหาน่าซื้อน่าใช้หรือเปล่า แล้วเราก็จะมารวมคะแนนกันนะคะ แล้วก็จะมาหากันว่าวิดีโอนี้ top three ของเราเป็นใคร อ่ะ เริ่มกันที่คนแรกก่อนค่ะ คนแรกของเรานะคะมาจากบ้าน Baby Bright เหมือนแบบว่ากระเทย drag ที่ต้องมี House House of Baby Bright จริงๆ Baby Bright เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างนอกสายตาตานิดนึงนะเขาออกอะไรมาตาก็ใช้บ้างแต่ตาเหมือนไม่ค่อยได้โฟกัส ไม่ค่อยได้ใส่ใจ แต่ลิปรุ่นเนี้ยพอได้ลองแล้วมันว้าวซ่า ว้าวซี่มากๆนะคะ เป็นรุ่น Sweet Cafe เขามีสีเยอะมาก แต่สิ่งที่มันว้าวซ่าสำหรับไอตาก็คือเนื้ออ่ะงั้นเรามาเข้าเกณฑ์แรกก็คือเนื้อและ finish เนื้อเนี่ยมันมีความฉ่ำความฉ่ำที่มันเหมือนแบบมันไม่ได้ฉ่ำแบบเป็นน้ำนะ มันมีความหยุ่นหยุ่นในตัวทาแล้วมันจะเจลลี่มันก็ไม่เจลลี่มันเป็นกึ่งกึ่งมันรู้สึกว่ามันเติมความชุ่มชื้นให้กับปากได้ดี แล้วก็ finish เนี่ยมันจะมีความฉ่ำเงาบนปาก แต่เป็นฉ่ำเงาที่ตารู้สึกว่ามันต่างอ่ะ มันต่างจากลิปฉ่ำเงาอื่นๆตาก็อธิบายไม่ถูกแต่ตาค่อนข้างชอบเนื้อเขามากเลยนะคะสำหรับเนื้อตาให้ที่สี่เต็มห้าคะแนนค่ะ สีเนี่ยชัดเจนนะคะ เป็นลิปฉ่ำที่สีชัดชัดแบบชัดกำลังดีชัดมากแต่ไม่ได้ชัดเกิน ความชัดเจนของสีตาให้ที่ห้าเต็มห้าคะแนนค่ะ เรื่องแพ็กเกจไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนนะคะ ตัวแท่งเนี่ยแต่ว่าน่ารักดีอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว้าวซ่ามากแต่ตารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแตกต่างแล้วด้วยคอนเซปต์ของเขามันดูแบบเนี่ยอย่างเนี้ย Mont Blanc Cake มันดูดูเป็นความขนมหวานด้วยความคอลเลกชันนี้เขาก็เป็น Sweet Cafe เนาะน่าจะตั้งชื่อตั้งอะไรมาจากความขนมหวานรสต่างๆเค้กต่างๆเป็นสีต่างๆมันก็เลยแบบเออมันมันดูโดยรวมมันดูน่ารักดีและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่อง applicator มันจะมีความเป็นอุ้งมือนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ทรงมันเป็นอย่างนี้แล้วเวลาทาลงไปแล้วเอาเอาตรงส่วนที่มันเว้าเนี่ยทาไปอ่ะมันพอดีกับแบบกับรูปปากเลยแต่รู้สึกว่ามันมันดีอ่ะมันว้าวซ่ามันเป็น applicator ที่หน้าตาอยากอยากดูแบบดูประหลาดแต่พอเวลาทามันเออเหมือนเขาคิดมาให้แล้วอ่ะมันเออเออโอเคมันมันเหมาะกับปากดีอ่ะเออต่อมาในเรื่องของราคานะคะตัวนี้จะไม่ชัวร์ว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ search ดูในเน็ตมันก็มีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทซึ่งไอตาว่าทางนี้ทางนั้นแล้วราคามันก็ไม่ได้สูงมากราคาแต่ว่าโอเคเลยแต่ก็ให้ไปที่ห้าเต็มห้าคะแนนค่ะตัวนี้ได้คะแนนไป สี่จุดสอง เต็มห้าคะแนนค่ะ ต่อมานะคะน้องคนนี้มาจาก House of Cathy Doll ค่ะ ตัวนี้เป็นลิปรุ่น Wanna Shine ลิปสติกสีที่ตาถืออยู่เนี่ยเป็นสีเบอร์สิบ Dreamy Girl สีสวยมากเธอเนื้อดีมากอันนี้เป็นลิปสติกนะคะเนื้อมันจะมีความฉ่ำๆมีความ creamy แต่มีความฉ่ำวาวทาแล้วมันได้ feel เหมือนลิปสติก counter brand เลยเอาจริงๆพูดตรงๆเหมือนลิปสติกแพงๆราคาเป็นพันชอบมากตัวนี้มันใช้ได้หลายโอกาสในโอกาสที่เราแค่อยากจะมีสีเบาๆเราก็ทาแค่ปรึบเดียวแต่ถ้าเราอยากสีชัดอะเราขยี้ขึ้นมาหน่อยอะมันก็เป็นลิปที่ทากับหน้าเต็มแล้วออกไปธุระได้เลยสำหรับเนื้อตาก็เลยให้ไปที่ห้าเต็มห้าคะแนนค่ะความชัดเจนของสีตาให้ที่ สี่จุดห้า คะแนนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราทาแค่ปรับเดียวมันก็จะไม่ได้มีความชัดเจนเราต้องขยี้หน่อยแต่ถ้าขยี้แล้วเนี่ยสีสวยมากชอบมากคือมันไม่ใช่แค่ความชัดเจนของสีอย่างเดียวมิติของสีก็สวยทำมิติออกมาสวยไม่ได้เป็นสีที่มันดูแบบแบนๆแบบทาไปไหนสำหรับในเรื่องความติดทนในตาให้ที่สามเต็มห้าคะแนนนะคะเพราะว่าเขาเป็นลิปเนื้อวาวอาจจะไม่ได้แบบมุ่งเน้นในเรื่องของความติดทนก็เลยได้คะแนนในหมวดนี้น้อยหน่อยแต่ในเรื่องเนื้อนี่คือโดนใจใจมากแพ็กเกจไอตาให้ห้าเต็มห้าคะแนนเลยนะคะเพราะไอตารู้สึกว่ามันดูสวยอะมันดูเหมือนพวกแพ็กเกจลิปเกาหลีแต่ถ้าถามว่ามันจะไปเทียบกับพวกลิป counter brand ไหมมันจะเหมือนขนาดนั้นไหมไม่มันอาจจะดูกองแก๊งกว่าพวกลิป counter brand ที่ราคาเป็นพันๆแต่ว่าตัวนี้เทียบได้กับพวกลิปเกาหลีที่ราคาแบบ สามสี่ร้อย อะตัวนี้ขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะตาให้ไปที่สี่เต็มห้าคะแนนค่ะรวมแล้วน้องคนนี้ได้คะแนนไป สี่จุดสาม เต็มห้าคะแนนค่ะ ต่อมามาจาก House of Melinda ตัวนี้เป็นตัวที่เด็กๆใน TikTok ก็คือแบบรีวิวกันเยอะมาก พี่ตาก็เลยไปตามมาเห็นเขาว่าเลิศนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Water Glowy Tint พูดในเรื่องของเนื้อก่อนเลย เนื้อถือว่าดีนะ เป็น tint ที่เนื้อมีความไม่ได้ไหลเป็นน้ำแต่ก็ไม่ได้เกาะเป็นก้อนๆ คือมันมีความหยุ่นๆบนริมฝีปาก ให้ความชุ่มชื้นดี ไม่ใช่เป็น tint น้ำที่ทาแล้วปากแห้งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาตั้งชื่อว่า Water Glowy Tint ไอตาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุด มันไม่ได้ water ขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ glowy ขนาดนั้น อันนี้ไอตาก็เลยรู้สึกว่าทำได้ดีเสมอตัวค่ะแต่ว่าไม่ได้ว้าวซ่ามาก ได้ไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ความชัดเจนของสีไอตาให้ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า คะแนน ตอนแรกอะได้ไป ห้า เต็ม ห้า เพราะว่าสีมันค่อนข้างชัดเจนมาก คือพอทาปุ๊บสีมันแบบทึบเลยปิดสีปากมิดเลยบางทีความ tint เนาะถ้าคนผิวเข้มเนี่ยอาจจะกังวลว่าเออมัน tint แล้วมันจะกลบสีปากเราได้ไหมอีตัวเนี้ยกลบเลย แต่โดนหักไปนิดนึงเพราะว่าสีมันเปลี่ยน เพราะว่าตอนที่เราเลือกเราทาตอนแรกเนี่ยนะคะ มันเป็นสีออกชมพู พอสักพักนึงมันบิวตอนนี้กลายเป็นแบบติ่งส้มติ่งแดง กลายเป็นเหมือนว่าไอตาทาบนปากเป็นสีออกแดง ซึ่งไอตาไม่ค่อยชอบสีออกแดงสำหรับดิฉันรู้สึกว่าฉันทาสีไหน ฉันอยากได้สีนั้นทั้งวันได้ไหมพนมมือไหว้ได้ไหม อย่าให้ต้องมาเสี่ยงเซียมซีอย่าให้ต้องมาแบบมาเซอร์ไพรส์กันทีหลัง เพราะว่าถ้าอยากได้สีไหนก็จะซื้อสีนั้นคำแนะนำไม่ว่าจะซื้อลิปอะไรคือต้อง swatch แล้วเดินวนก่อนอย่างน้อย ยี่สิบ นาที ถึงจะรู้ว่าสีที่เปลี่ยนแล้วบิวแล้วมันเป็นยังไงแอบยากเหมือนกันนะ การจะมีลิปที่สีตรงสักแท่งหนึ่ง ความติดทนตัวนี้ไอตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนเลยนะคะ ถือว่าติดทนค่อนข้างมาก ไอตาทาตอนเช้าแล้วไอตาใช้ชีวิตปกติสีมันจะเป็นการที่ค่อยๆจางออกไป จะไม่ได้หลุดเป็นแผ่นๆหรือเป็นจ้ำๆซึ่งไอตาโอเคกับการที่สีค่อยๆจางออกไป มันจะเหมือนแบบปากเราที่แดงน้อยลง ปากเราที่ชมพูน้อยลงโอเคมาก แพ็กเกจไอตาเนี่ยให้ไปที่ สาม เต็ม ห้า เพราะไอตารู้สึกว่ามันค่อนข้างธรรมะไปนิดนึง มันไม่ได้แย่นะ มันมีแบรนด์ใหม่ๆ สมัยนี้ที่เขาทำมาน่ารักมากกว่านี้อะไรเงี้ย ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาไอตาให้ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า คะแนน เพราะว่าแอบลองเทียบกับ tint แบรนด์ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จริงๆ ก็ถือว่าแอบสูงเป็นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้สูงมาก ก็ไม่อยากพูดเยอะ เดี๋ยวแบรนด์จะว่าว่าแบบแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามึงจะเอาอะไรอะไร แต่ว่าสำหรับดิฉันที่ชอบซื้อแบรนด์แบบวัยรุ่นน่ะ มันมันมีถูกกว่านี้ไง จะโดนด่าปะเนี่ย แล้วมันเป็นลิปที่มีกระแสแรงซะด้วยอะ รวมแล้วตัวนี้ได้คะแนนไป สามจุดแปด เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ลิปดำของ Super Shade น้องน่ารักมากนี่แต่ชอบ Super Shade มากจะซื้อแบบ blush on แบบน้ำของเขาด้วยนะก็ใช้ดีแล้วเห็นแบบลิปดำก็เลยตำมาโดนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความเก๋ดี แล้วไอตาเคยเห็นมันมีลิปที่เป็นลิปบาล์มสีดำของ counter brand แบรนด์หนึ่งตัวย่อ วาย เอส แอล นะคะ ย่อแล้ว พอมาเห็นเป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์ไทย affordable price ทำไอตาก็เลยรีบตามมาตัวนี้เนี่ย ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวเองว่าเป็น balm หรืออะไรแต่รู้สึกว่ามันเป็น balm มันเป็น balm ที่เขาบอกเป็นสีดำแต่จริงๆอ่ะพอเวลาซื้อแล้วมาดูใกล้ๆมันไม่ดำนะทุกคนมันเป็นม่วงเข้มทาออกมาแล้วมันก็จะออกชมพูตุ่นๆหน่อย แต่เป็นชมพูที่มันติดๆไปทางม่วงนะ ไม่ได้เป็นชมพูที่มันเป็นชมพูแบบหวานแหววบาร์บี้นะซึ่งไอตาชอบนะ เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นดีแล้วก็สวยประมาณหนึ่งสำหรับเนื้อนะคะตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนเลยตารู้สึกว่ามันทำได้ดีตามมาตรฐานลิปบาล์มทาง่ายทาแล้วให้ความชุ่มชื้นดีทาแล้วปากไม่แตกดีนะคะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ประมาณหนึ่งความชัดเจนของสีให้ไปที่ สาม เต็ม ห้า คะแนนนะคะ แน่นอนมันเป็นลิปบาล์มที่มันมีสีบางๆเนี่ยก็เลยสีจะไม่ได้ชัดเจนมากแต่จริงๆตารู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างใช้ง่ายใช้ได้หลากหลายโอกาสวันที่อยู่บ้านเฉยๆอยากจะบำรุงเฉยๆก็ทาได้หรือว่าวันที่เราแค่อยากจะไปซื้อของหน้าปากซอยที่เซเว่นอะไรเงี้ยเราก็ทาเบาๆได้ให้ปากมันมีสีโดยที่ไม่ต้องแบบเยอะมาก ความติดทนตัวนี้ตาให้ที่ สาม เต็ม ห้า คะแนนนะคะ ความลิปบาล์มเนี่ยมันมีความเกาะปากอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่ได้ติดทนถ้ามันเทียบกับพวกลิปสติกอะไรมากๆต่างๆ แพ็กเกจตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนน เพราะว่ามันน่ารักดีดูเก๋ดี แล้วก็นอกจากเขาจะมีแบบพิมพ์ชื่อแบรนด์ แล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นอย่างเงี้ยหัวนูนๆที่เราเรารู้สึกว่าอันนี้เก๋นะ อันนี้ต้องขึ้นโมทำเลยนะ แล้วก็ดูดีเลยดูแตกต่างดู unique เลย ราคาตัวนี้เขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะตาให้ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า คะแนน รวมแล้วตัวนี้ได้ไปที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ต่อมานะคะมาจาก House of For You Two House นี้เขามีคอลเลคชันใหม่เรียกว่าทุกพรรษาเลยทีเดียว ทุกๆไตรมาสเขาจะมีอะไรมาใหม่ อันนี้เป็นตัวล่าสุดของเขาเลยนะคะ กับรุ่น You're My Powder Lipstick เนี่ยตาตามมาเป็นเบอร์สามมาไปถามที่ที่ร้านอะ บี เอ บอกพี่คะสีไหนขายดีเพราะคือสีเยอะจนแบบขี้เกียจเลือกแล้วนะบางทีอะความสีเยอะด้านหนึ่งก็คือมีตัวเลือกให้กับลูกค้า แต่อีกด้านหนึ่งสำหรับเรา ขี้เกียจจะเลือกคือแบบ it's too much of information แล้ว ดูรีวิวมาจนตาจะหลุดแล้ว ตอนนี้ก็เลยไปบอก บี เอ ว่าสีไหนขายดีเขาบอกสีนี้อ่ะซื้อเลยค่ะ เราไม่ต้องไปเอาทาสีแปลกๆอ่ะเขาคือฮิตสีไหนเราก็ทาสีนั้น คือความ powder lipstick เนี่ย ถ้าเป็นเด็กรุ่นนี้จะรู้สึกว่าว้าวซ่ามากแม่ แต่เด็กรุ่นเรา มันไม่ได้ว้าวซ่า มันมีมานานสักพักแล้วพอไอตาได้ลองทาตารู้สึกว่าเขาทำเนื้อแป้งดีขึ้น ก็คือมันมีความ matte แต่ว่ามันไม่ได้หนัก มันมีความเบลอเบลอปากนิดนึง มันทำให้ทาแบบเบลอเบลอทาแบบ blend ขอบปากแล้วสวย หรือว่าเราจะไม่ blend ทาแบบสายฝอ มันก็ดูเป็นลิป matte ที่มันสบาย ลิป matte ที่มันแบบทาแล้วมันให้ feel relax มันไม่ได้ดูเป็นเตอะเตอะบนปาก เพราะฉะนั้นเนื้อเนี่ยตาให้ไปที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนเลยนะคะ ความชัดเจนของสีตาให้ที่ ห้า เต็ม ห้า คะแนนเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำสีออกมาได้ชัดเจนมาก แล้วก็สีเยอะ แล้วก็ทำโทนสีออกมาได้สวย ดูดีมีมิติดูตุ่นนัว ความติดทนในตาให้ที่ สาม เต็ม ห้า คะแนน ตัวนี้เป็นข้อด้อยของรุ่นนี้เลยนะคะ คือเขาติดไม่ค่อยท น ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็น matte แต่ว่ามันเป็น matte ที่มันเบา มันก็เลยติดไม่ค่อยทน ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เขาติดไม่ค่อยทนอ่ะ มันเติมระหว่างวันได้สวย ไม่ได้เติมระหว่างวันแล้วมันเละมันพังนะคะ แพ็กเกจดิฉันให้ที่ ห้า เต็ม ห้า คะแนนเลย เพราะว่าดูสวยเหมือนลิปเกาหลี เหมือนแบบลิป matte ของเกาหลีเลยอ่ะ ดูดีอ่ะ ดูดีเลยอ่ะ ราคาเขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแต่ให้ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ รวมแล้วตัวนี้ได้คะแนนไปที่ สี่จุดหนึ่ง เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้มาจาก House of Mary ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาเลยนะคะ แต่ก็เลยรีบไปซื้อมาเป็นรุ่น Velvet Matte Creamy Lip Blur เออ มึงเอาสิ Velvet ก็มา Matte ก็มา Creamy ก็มาสามเนื้อแล้วนะ Lip Blur เออ งงปะล่ะ ดิฉันก็มีแบบจินตนาการในภาพในหัวว่าประมาณนึง พอมาลองทาอ้าวอีทำดี มันก็จะเป็น feel ลิปแบบเนื้อที่มันเป็นเบลอเบลอปาก ทาง่ายมาก ทาแล้วแบบเหมือนทาก้อนเมฆ ทาแล้วมันนุ่ม แล้วมันเติมร่องปากได้ดีมาก ในเรื่องของเนื้อตาชอบมากสำหรับเนื้อนะคะตาให้ไปที่ ห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ความชัดเจนของสีต้องบอกว่าสีแน่นมากกำลังดี มากกำลังดีในที่นี้คืองงปะมันจะมีอ่ะน้อยกลางมากของดิฉันอะชอบความสีแน่นมาก แต่ไม่ใช่มากเกิน ไม่ใช่แบบพอทาเลอะปุ๊บปากพังเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้คือสีแน่นมากกำลังดีชอบมาก ก็เลยให้ความชัดเจนของสีไปที่ ห้า เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ความติดทนนะคะตาให้ที่ สี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ เขามีความติดทนอยู่นะ เวลากินข้าวมันหลุดบ้าง แต่ว่ามันจะมีเหลือที่ปากอยู่นิดหนึ่งเออ แพ็กเกจเนี่ยบอกเลยว่าเละๆเทะๆนะคะงงไม่เข้าใจเนี่ยใช้มาไม่กี่ครั้งเลอะแล้ว เลอะง่ายมาก เพราะว่าเป็นแบบ matte นะคะ แล้วความสีขาวแล้วเนี่ยเอามือเช็ดไม่ออกแล้วเนี่ยเออพอได้อยู่ แต่ว่าแพ็กเกจมันไม่ค่อยสวยอะ่ะก็เลยให้ไปที่ สามเต็มห้าคะแนนค่ะ ขอพูดถึง applicator หน่อยๆ อันนี้ applicator จะเป็นมือโค้งเป็นประมาณนี้เข้าขอบปากได้ดีอะเข้าเข้าอันนี้ได้ดีแต่รู้สึกว่าทาได้เสร็จเร็ว ทาได้ง่ายไม่เสียเวลาไม่ต้องใช้เทคนิคเทคนิคอะไรคนที่ทาลิปจะแต่งหน้าไม่เป็นมันก็ทาได้อะราคานะคะ ตัวนี้เขาขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท เฮ้ย ถ้าไหนไม่ถึงร้อยตาปัดให้ที่ ห้า เต็ม ห้า เลย เรารู้สึกว่ามันคุ้มเงินมากแบงค์ร้อยมีทอนอะตัวนี้ได้คะแนนไปที่ สี่จุดสี่ เต็ม ห้า คะแนนค่ะ ทำไมยังไม่ mass ทำไมยังไม่ mass อีก หรือว่าไม่ได้โปรโมทหรือว่ายังไงงงแล้วนะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ไม่รู้จะถืออย่างนี้หรือว่าถือยังไงเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะค่ะ Hya Plumper Lip Mask เละๆเทะๆบอกเลยว่าเละๆเทะๆเพราะว่าหมวดนี้เป็นหมวดลิปแต่ก็ดันมี lip mask ตอนแรกว่าจะตัดออก แต่ว่าเขาใช้ดีแล้วมันมันชอบอะมันโดนใจเจ้อะอยากให้ airtime กับเขาก็เลยหยิบมา แต่ว่าตาต้องมีการปรับเปลี่ยนในหมวดของตัวคะแนนนิดนึง เพราะว่าพอเขาเป็น lip mask อะเขาจะไม่ได้มีในเรื่องของสีสันอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นในตาจะปรับหมวดคะแนนนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มกันที่เนื้อและ finish บอกเลยว่าเนื้อและ finish ดีมาก เพราะความเป็น lip mask ตอนแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเป็นฉ่ำๆเป็นหนักๆเป็นเป็น layer บนปาก แต่พอทาปุ๊บ เอ้าอี ทำเนื้อมาได้ดีมาก มันมีความที่มันฉ่ำ คือเนื้อเนี่ยมันมันจับตัวฉ่ำ แต่ว่าตัวโมเลกุลของตัวเนื้อเขาอะมันไม่ใหญ่ โอ้พูดไปถึงโมเลกุลเหมือนรู้เรื่อง มันพูดไม่ถูกอะคือเวลาทา มันเป็น layer ที่บางๆบนปาก แต่มันกักเก็บความชุ่มชื้น ความบางนั้นอะมันกักอะมันแบบ เออ นั่นแหละการอธิบายของฉันแม่งได้เรื่องประวานไม่รู้ว่าคนดูเข้าใจหรือเปล่า แต่นั่นแหละเนื้อไอตาให้ไปเลยห้าเต็มห้าค่ะ หมวดต่อมาปกติมันจะเป็นความชัดเจนของสีใช่ไหม อันเนี้ยไอตาเปลี่ยนเป็นความชุ่มชื้น เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีมาก ไม่ว่าจะทาก่อนนอนหรือว่าทาก่อนแต่งหน้า หรือจะทาระหว่างวันแทนลิปบาล์มลิปมันก็ได้ เพราะไอตารู้สึกว่าเนื้อเขามันดีจังเลย มันทาระหว่างวันได้โดยที่เราไม่ตะขิดตะขวงใจไม่รำคาญเลย ให้ความชุ่มชื้นไปที่ห้าเต็มห้าค่ะ ความติดทน อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆ มันไม่มีสีแล้วมันจะมาวัดความติดทนได้ไงแม่ อันนี้ไอตาขอเป็นความติดทนที่มันยึดอยู่บนปาก ตัวเนี้ยมันเกาะปากได้ดีนะ แต่ว่ามันไม่หนึบ มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นฉ่ำๆปาก เฮ้ยงงมาก คือแบบมันมีความแบบมันเป็นแบบใหม่แบบสับอะแต่แพ็กเกจเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการซื้อนะบอกเลย แพ็กเกจหน้าตาไม่สวยเลย แพ็กเกจคืองง ปกติถ้าเป็นลิปหน้าตาแบบนี้เขาก็จะปริ้นให้มันแบบเป็นด้านนี้ แต่อันนี้เขาปริ้นออกมาเป็นด้านนี้ แต่อย่างไรก็ตามต่อให้เราพยายามจะวางแบบนี้วางบนโต๊ะก็วางไม่ได้ล้มฝามันมีความมนๆตั้งไม่ได้ แพ็กเกจก็เลยได้ไปที่สามเต็มห้าคะแนนค่ะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะพูดถึงหัวอันเนี้ย คือตอนแรกดึงออกมาสีมันแบบว้ายใส่แล้วทาออกมาปากฉันจะเป็นสีนี้หรอ ไม่กล้าทา แต่พอลองทา อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นนี่ แต่ตารู้สึกว่าชอบความที่มันเป็นหัว applicator แบบนี้ ปกติลิปมาร์กเราก็จะเป็นกระปุกกระป๋อต้องเอามือจกต้องเอาอะไรมาตัก แต่พอมันเป็นหัวแบบนี้มันก็ทาง่ายดีนะ ก็เลยชอบ ราคาเขาขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ไอตาให้ไปที่ ห้าเต็มห้า คะแนนอ่ะทีนี้อาจจะงงแล้วนะ ถ้าลิปเนี่ยเกินร้อยเนี่ยไอตาจะไม่ให้ ห้า เต็ม ห้า เพราะว่าลิปคือ competitor มันเยอะ ตลาดมันแน่นมาก แล้วราคามันถูกมาก แต่อันเนี้ยในหมวดของลิปมาสราคามันจะสูงกว่าหน่อย แต่ตัวเนี้ยถือว่าเป็นราคาที่ถูกสำหรับการเป็นลิปมาสนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เลยได้คะแนนไปที่ สี่จุดหก เต็ม ห้า คะแนนค่ะ คนตัดยังต้องใส่เอฟเฟกต์อยู่ไหม ณ ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยก็ได้ top three ของวันนี้แล้ว เป็นอะไรที่หนักอกหนักใจมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าแต่ละตัวมันจะมีข้อดี ทุกตัวมันก็มีข้อด้อยในมุมของมัน แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นลิปที่ทำได้ดีมากนะ ในทุกๆตัว แต่รู้สึกว่าทุกๆ ปี ทุกๆ ปีมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆ กับการที่เป็น beauty blogger มาหลายปีและเกือบสิบปีแล้ว มันดีขึ้นตลอดดีขึ้นตลอด ตัวไหนที่ไม่ได้ติด top three ไม่ต้องเสียใจนะคะ คุณยังมีคุณค่าในตัวของคุณเอง รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ลิป Cathy Doll Wanna Shine ลิปสติกค่ะ น้องได้คะแนนไป สี่จุดสาม เต็ม ห้า คะแนนค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ลิปนารี ค่ะ น้องคนนี้ได้คะแนนไปที่ สี่จุดสี่ เต็ม ห้า คะแนน The winner ของคอนเทนต์ลิปแบรนด์ไทย อันไหนจะโดนใจเจ้ในวันนี้ได้แก่ ลิปทาค่ะ กลับหัวอ้ายงงไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ นางวาวซ่าอยู่นะ อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าดิฉันคิดไปเองดิฉันสะกดจิตตัวเองว่ามันดีหรือเปล่า ใครที่ใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกดิฉันด้วย แต่สำหรับวันนี้น้องได้ไป สี่จุดหก เต็มห้าคะแนนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นทั้ง เจ็ด ลิปแบรนด์ไทยที่ตาหยิบมารีวิวในวันนี้เนาะอย่างที่บอกคือบาร์มันสูงมากจริงๆ น้องคนไหนที่อาจจะโดนหักคะแนนอะไรไปไม่ต้องเสียใจนะคะไอตาก็รักทุกๆคนนะคะไอตาก็ตั้งใจในการทดลองจดผลการทดลองเขียนในโน้ตทำคะนงคะแนนอย่างเต็มที่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน รอบหน้าอยากให้ลองอะไรหมวดไหนลิปอะไรหรือว่าของอย่างอื่นอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอกด subscribe กดไลค์เพจด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ก็ได้อยู่นะ แท่งละ สองพันห้าร้อย แท่งก็หมื่นหนึ่งแล้ว จิบจิบได้อยู่แล้ว อินฟูตัวแม่อย่างเราเงินหมื่นโอ้ยเล็กๆ
แต่พวกเนี้ยเจ็ดแท่งเนี่ยพันเดียวเองนะ